สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้จะมาเริ่มต้นที่การต่างประเทศกันก่อนนะครับการต่างประเทศ <coughs> ดูเค้าโครงรุนแรงขึ้นมาเป็นระยะ ความปั่นป่วนทางด้านเศรษฐกิจ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินนะครับที่ส่งผลกระทบต่อพวกเราโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดหุ้น นะครับที่อยู่ในสภาวะที่ปั่นป่วนตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาคม ยี่สิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาก็เริ่มปั่นป่วน กระแสข่าวเรื่องของสงครามสงครามสงครามเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะ หลังจากที่มีการรายงานว่าคนนั้นทำอย่างนั้นคนนี้จะทำอย่างนี้เดี๋ยวมาดูในเชิงปรากฏการณ์เดี๋ยวมาเข้าในสู่กลยุทธ์กัน ในเชิงปรากฏการณ์ขณะนี้นายจิรสัน ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเนี่ย มีกำหนดการจะเดินทางมายังประเทศไทยครับ ก็จะมาประชุมสุดยอด รัฐมนตรีว่าการก็เรียกว่าเป็นการ ประชุมของสมาคม ประชาชาติแห่งเอเชีย <coughs> ตะวันออกเฉียงใต้ ว่าด้วยความมั่นคงของภูมิภาคและความมั่นคงในภูมิภาคเกาหลี นะก็คือง่ายๆประชุมที่ไทยแต่มาประชุมเรื่องของเกาหลี นะครับก็จะมีกำหนดการที่จะมาสักการะพระบรมศพ นะครับจากนั้น ก็จะมีการหารือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวิภาคีของทั้งสองประเทศ ปิดท้ายธีรสันก็จะเดินทางไปที่ กัวลาลัมเปอร์ นะครับแล้วก็มาเลเซียนะครับเพื่อกระชับความสัมพันธ์กับมาเลเซียอีกทีหนึ่ง ฟังแล้วงงใช่ไหมมาทำไม มาทำไมก็ผมเรียนท่านผู้ชมฮะเขามาตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนเดินทางมายังประเทศไทย นะฮะเพื่อดึงไทยเข้าไปยืนฝ่ายจีนคราวนี้ นะครับมาอีก นะ ก็ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีของสหรัฐอเมริกาเดินทางมาไทยบ้างนะคนละดอกมาแย่งชิงกัน เพราะที่ผ่านมาสหรัฐได้อินเดียไป ได้เวียดนามไปตอนนี้เขาก็อยากจะได้ไทยไปนะว่าง่ายแย่งเค้กกัน เพื่อกดดันจีนเป็นหลักในเชิงกลยุทธ์ ยังไม่จบแค่นี้อันนี้เขามาเอาตัวนี้มาเพื่ออะไร มาเพื่อมาลากไทยไปฝั่งสหรัฐอเมริกาอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันลากเขาว่าอย่างไง ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็พูดถึงเรื่องคาบสมุทรเกาหลีว่า ไม่ต้องการล้มอำนาจนะยินดีพูดคุยกับเกาหลีเหนือนะนายเร็กซ์ ทิลเลอร์สันเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่าสหรัฐไม่ต้องการจะโค่นอำนาจของเกาหลีเหนือและยินดีพูดคุยกับรัฐบาล ทำทีเป็นไม้อ่อน เพราะตัวเองกำลังจะเดินทางมา ที่เอเชียไม่อยากให้เกิดความรุนแรง ทำทีเจรจา นะครับนั่นหมายความว่ากลับไปรอบนี้มีจัดหนักท่านผู้ชมคอยดูในเชิงกลยุทธ์มีจัดหนัก นะครับ ในขณะที่ เกิดเหตุชายเนี่ยนามนะฮะยิงกงสุลจีนในสหรัฐอเมริกาก่อนจะมีการยิงตัวตายเอาละสิ เห็นไหมฮะสถานการณ์เริ่มผิดปกติ นะเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาจีนเนี่ยก็เรียกร้องนะบอกว่าเกิดเหตุเนี่ยนามยิงสถานทูตใหญ่ ในสาธารณรัฐประชาชนจีนในฟิลิปปินส์ นะ ใจฟิลิปปิโนทาวน์นะฮะนครลอสแอนเจลิสนะครับสหรัฐอเมริกาก่อนยิงตัวตาย รายงานระบุว่าคน ยิงปืนขึ้นทั้งหมดสิบแปดนัดในนอกอาคาร ทั้งนี้ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บและยังไม่สามารถระบุตัวตนของชายดังกล่าวได้ สถานทูตจีนนะครับทางด้านทางการจีนกงสุลของจีนได้ออกออกแถลงการอย่างเป็นทางการในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกล่าวว่า พร้อม เร่งให้ตำรวจสหรัฐเข้ามาสร้างความเชื่อมั่นความมั่นใจในการรักษาความปลอดภัยของกงสุลและเจ้าที่ทั้งยังขอให้มีการสืบสวนเหตุการณ์ยิงปืนครั้งนี้ด้วย นะ ก็สถานการณ์จากสหรัฐจีนก็ <coughs> เริ่มหนักหน่วงก่อนหน้านั้น สหรัฐก็บอยคอตเกาหลีเหนือ คว่ำบาตรเกาหลีเหนือจากคว่ำบาตรเกาหลีเหนือเสร็จ นะก็ไปคว่ำบาตรรัสเซีย พอคว่ำบาตรรัสเซียจะจะจะอยู่นะแต่คว่ำบาตรเกาหลีเหนือก่อนแล้วจะรัสเซีย นะครับแล้วก็ไปกดดันจีนสิ่งที่ตามมาก็คือเริ่มมีปฏิกิริยาความรุนแรงเกิดขึ้นเลยนะการก่อวิศกรรมเกิดร้ายอะไรเกิดขึ้นมาทันที ในขณะที่มีการยิงปะทะกลางกรุงมอสโก นะครับ ตายไปสามศพ ได้รับบาดเจ็บสาม นะครับ ที่กลางศาลเลยที่มอสโกนะครับ ในขณะที่ฮุนเซน ก็มีปฏิกิริยาขึ้นมาก็คือสั่งปิดสำนักงาน เอ็น จี โอ ในประเทศเลย นะครับ ก็เพราะว่าวิพากษ์วิจารณ์นักก็สั่งปิดเลยเออเอาสิในขณะเครื่องบินของนาโต้ส่ง เครื่องบิน เอฟ เอ สิบแปด สองลำละเมิดน่านน้ำของฟินแลนด์อ้างไล่สกัดเครื่องบินรบของรัสเซีย ในน่านฟ้าสากล นะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะที่ ในยุโรปเนี่ยความตึงเครียดก็เกิดขึ้นเครื่องบินรบไล่ไปกันไล่กันไล่มาในอเมริกา <coughs> มีการบุกเข้ายิงสถานทูตเห็นไหมฮะในขณะที่เกมที่เกาหลีเหนือเหมือนจะนะฮะไม่เกิดอะไรขึ้นไม่เป็นไรหรอกเจรจาจะถอนไม่ทำอะไรเกาหลีเหนือแล้ว กลยุทธ์เนี่ยโดนแน่ๆโดนแน่ๆไม่โดนแน่ๆสำนักข่าว เอ เอช เค รายงานว่าอาเบะนะครับ จะ หวนใช้บริการของรัฐมนตรีกลาโหมคนเก่าหวังกู้เรตติ้งของรัฐบาลอาเบะตอนนี้อยู่ในสภาวะลำบากหนักเพราะว่าโพลเนี่ย มีการ สรุปความคิดเห็นนะครับบอกว่า ความเชื่อมั่นของประชาชนต่อผู้นำ ของ ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐมนตรีกลาโหมคนเก่าลาออก นะก็เอียงไปว่าเอียงไปทางอเมริกาชัดตอนนี้ก็จะพยายามจะไปใช้คนใหม่กลับเข้ามาเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ซึ่งก็ไม่ง่ายฮะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าอาเบะนะฮะ ชินโซอาเบะแห่งญี่ปุ่น จะแต่งตั้งนาย ฟูมิโอะ คิชิดะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้ดำรงตำแหน่งสำคัญในพรรค แอล พี ดี ขณะที่รัฐมนตรี อิซิโรโนรินะฮะ จะถูกดึงกลับมาคุมกระทรวงกลาโหมอีกรอบเพื่อที่จะกอบกู้เรตติ้งของรัฐบาลนะก็เป็น รายงานของสำนักข่าว เอ็น เอช เค ซึ่งเป็นสำนักข่าวประจำของญี่ปุ่น นะครับแล้วก็ไปที่ฮือฮาอย่างมากที่ที่ซาอุดิอาระเบียประกาศทุ่มเมกะโปรเจกต์พัฒนาการท่องเที่ยว กลางทะเลแดงนะครับครั้งมโหฬาร สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย เจ้าชายโมฮัมเหม็ด บินซัมมานนะครับทรงประกาศแผนการเมกะโปรเจกต์พัฒนาการท่องเที่ยวหมู่เกาะห้าสิบแห่ง กลางทะเลแดงนะครับภายใต้ชื่อโครงการ โปรเจกต์ทะเลแดงหวังดึงการท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศแผนของริยาดเปลี่ยนที่พึ่งรายได้จากการขายน้ำมันดิบอย่างเดียวคือจะเอาการท่องเที่ยวมา คือซาอุดิอาระเบียมันล้อเนี่ย นะก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแต่สถานการณ์ ปลุกลำบาก เพราะสถานการณ์ขนาดนี้มันมันไม่ปกตินะอาหรับยังคงมีความขัดแย้งอยู่และใครจะเดินกล้าเดินทางไป นะครับในขณะที่เป็นข่าวลืออย่างมากที่กองทัพสหรัฐอเมริกาเตรียมที่จะซื้อ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ของรัสเซียมาแปลงโฉมเป็น Air Force One นะให้กับผู้นำ สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่ากองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาเตรียมจะซื้อ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด จำนวนสองลำของสายการบินรัสเซียที่ประสบสภาวะล้มละลายโดยการนำมายกเครื่องเป็น Air Force One นะเป็นอากาศยานประจำฝูงใหม่ของ <coughs> ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา นะ ทรัมป์เอียงไปทางผู้นำสหรัฐอเมริกาไอ้รัสเซียชัด ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจโลกก็ยังสำนักข่าว Vihok News นะฮะ รายงานว่าสภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับ ตอนนี้นะยังปั่นป่วนไม่เลิก ทองก็ยังคงลดลง น้ำมันพุ่งสูงขึ้น นะนั่นหมายว่าในเมืองไทยก็อีกวันหนึ่งมันถึงจะได้ผลนี่เป็นผลของตลาดโลก เอาละนี่คือองค์รวมนะในเชิงปรากฏการณ์องค์รวมของสถานการณ์ของโลก ในเชิงปรากฏการณ์ขณะนี้เราคงเห็นอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นโดยเฉพาะการใช้ความรุนแรงเศรษฐกิจก็ไม่ดี นะครับ ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยยังมี ผู้นำสูงสุดของฮ่องกงจะเดินทางมายังประเทศไทยมาเชื่อมความสัมพันธ์กับประเทศไทย ต้องชมงงไหม ผมจะเล่าให้ฟังในเชิงกลยุทธ์ พอ เกาหลีเหนือเนี่ย พอไม่สามารถที่จะ <coughs> หาข้อยุติได้คือสหรัฐไปเริ่มต้นจากนู่นเลยดีกว่าไปเริ่มต้นจากการหารือกัน ผู้นำสามชาติ สี่ชาติห้าชาติแต่ว่าสามชาติสำคัญสำคัญมหาอำนาจ สหรัฐจีนแล้วก็รัสเซียเนี่ยมีการประชุมที่เยอรมัน นะครับประชุมเยอรมันเสร็จก็ดีกันหมดนะแต่ผมบอกว่าเดี๋ยวมีเรื่องแน่กลับมาเสร็จนะครับก็มีเหตุระเบิดในจีนมีเหตุระเบิดในรัสเซียแล้วก็ มีเหตุเครื่องบินตกในสหรัฐอเมริกา นะครับเกิดขึ้นน่ะก็ไม่ได้บอกว่าเป็นวินาศกรรมหรอกแต่มันเกิดขึ้นมาอย่างกระทันหันหลังจากนั้น ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเดินทางทรัมป์เนี่ยไปเดินทางไปพบผู้นำของฝรั่งเศสคือมาครอง ทั้งสองประเทศออกแถลงการพร้อมกันว่ายืนยันจะปกป้องผลประโยชน์ของเขาในตะวันในตะวันออกกลางและ แอฟริกา ในขณะเดียวกันจีนก็ส่งเรือไปแอฟริกาในขณะที่รัสเซียก็ครอบครองในส่วนของคือฝั่งคอมมิวนิสต์ก็เข้าไปครอบครองในฝั่งของตะวันตก เข้ามามีอิทธิพลตะวันตกไม่นานก็มีการบอยคอต มีมติบอยคอตสภาคองเกรสมีมติบอยคอตรัสเซีย ในขณะที่ <coughs> ทาง สหรัฐอเมริกาก็คว่ำบาตรเกาหลีเหนืออีกเกาหลีเหนือก็เลยยิงขีปนาวุธเลยนะต่อยอดถ้าต่อให้มันได้ นะครับ รัสเซียก็มีการขับไล่ทูตสองในสามของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ไม่ให้เจ้าที่เข้าไปอย่างพื้นที่จะเข้าต้องขออนุญาตก่อนนะนี่คือกลยุทธ์ของรัสเซีย ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา ในขณะที่จีน นะถูกรุกหลังจากที่ในฝั่งเอเชียนะมาโดนรุกเพราะว่าทาง เวียดนามเนี่ยไปพบกับ ทางโดนัลด์ทรัมป์กลับมาเสร็จมาวุ่นวายกับทะเลจีนใต้ทันทีเลยอินเดียไปพบโดนัลด์ทรัมป์กลับมาก็วุ่นวายทะเลจีนใต้ทันทีเลย คือแต่ผมเรียนท่านผู้ชมนะ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเสาหลักของเอเชียจะประกอบไปด้วยจีนอินเดียและไทย นะ เสาหลักสุดท้ายเนี่ยคือไทย จีนจึงรีบส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศมาคุยกับไทย พอมาคุยกับไทยเสร็จสหรัฐจึงส่งเร็กซ์ ทิลเลอร์สันมาไทยบ้าง พอส่งมาไทยบ้าง จีนฮะ ส่งผู้นำสูงสุดฮ่องกงมาไทยอีก <laughs> เนี่ยคือที่มาเนี่ยการมาของ ผู้นำหญิงฮ่องกง ก็คือนี่สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์เอเชียมันผูกพันกับยุทธศาสตร์โลกก็ดึงกันไปดึงกันมา เพื่อให้ไปอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งส่วนไทยจะไปไหนไทยมีทางเดียว Balance of Power อย่าไปยุ่งอะไรทั้งนั้น นะมันเป็นความขัดแย้งของมหาอำนาจ ที่เขาต้องการเดินเกมเพื่อที่จะผลักดัน นะเกมสงครามของเขาเนี่ยเกมชีวิตโดยใช้ชีวิตของประชาชนเพื่อจะขายอาวุธแค่นั้นเองกลยุทธ์ของเขามีแค่นั้น ถ้าผู้นำพูดมากผู้นำเอะอะผู้นำปากกล้าชี้ไปด่าไปดูตัวอย่าง ผู้นำที่ชื่อว่าตูเตอร์เต้ในฟิลิปปินส์ส่งผลทำให้ ฟิลิปปินส์เผชิญกับ สงครามกลางเมืองที่เมืองมาราวีเพราะผู้นำปากกล้าผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้ว นะ คือการทำต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่โอ้ยพูดก็พูดการเมืองไม่ใช่มันมีหลักในการที่จะทำ ไอ้พูดไปเรื่อยพูดเอะอะโวยวายพอใจประชาชนชอบคิดว่าชอบ ดูตูเตอร์เต้เป็นสำคัญถูกลอบสังหารด้วย นะฮะ คนติดตามได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตทั้งหมดเจ็ดคน นะ พอสหรัฐเล่นงานปุ๊บตูเตอร์เต้เอ้ยไม่มาจะไม่มาเด็ดขาดจะไม่เจอจะไม่เหยียบแผ่นดินสหรัฐอเมริกาเกิดเหตุเลย เห็นไหมสิ่งนี้คือความลึกซึ้งทางการเมืองนะครับต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าต้องต้องละเอียด นะการเมืองมันต้องละเอียดต้องเข้าใจหลักยุทธศาสตร์โลกยุทธศาสตร์เอเชียยุทธศาสตร์ตะวันออกกลางยุทธศาสตร์แอฟริกาใต้ พอเข้าใจหลักของโลกเราจะรู้ว่าในประเทศไทยเราต้องทำยังไง ประเทศไทยเป็นหนึ่งในร้อยกว่าประเทศเท่านั้นนะครับเล็กกว่าหนึ่งมณฑลของจีนเท่ากับเอาตีเต็มที่ก็เท่ากับหนึ่งมณฑลของจีนจีนมียี่สิบมณฑลยี่สิบสองมณฑล เยอะกว่าเราเยอะ นะครับนั่นหมายความว่าการดำเนินเดินไปประชาชนประชากรของไทยหกสิบห้าล้านคน เต็มที่ไม่เกินหกสิบเจ็ดล้าน ในขณะที่ประชากรของจีน หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน นั่นหมายความว่าการเดินกลยุทธ์ของไทยต้องแม่นเรามันตัวเล็กไงต้องใจเย็นเดินนิ่งๆนิ่งๆชิวๆใจเย็น นะฮะอย่าไปใจร้อนนะครับถ้าใจร้อนก็จะสร้างปัญหา นะครับให้กับประเทศชาตินะครับโดยสถานการณ์โดยรวมขณะนี้ น้ำมันลด ทองพุ่ง นะครับ สภาวะเศรษฐกิจโดยรวมยังคงจะไม่ดี รัฐบาลของไทยยังคงแจกลูกเดียวฮะ แจกเงิน โครงการเก้า เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งขึ้นมาอีกอันเนี่ย นั่นก็แจกเงินอีกนะฮะก็ มันเป็นวิธีการที่ผิด นั่นหมายความว่า ลำบากครับสภาวะเศรษฐกิจ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
จงจดจำคำพ่อสอนไว้ จดจำให้ขึ้นใจคนไทยทุกคน จดจำไว้แล้วนำไปปฏิบัติตน แนะนำคน ให้ปฏิบัติตาม พ่อสอนว่าให้ทำตน เป็นคนดี ให้รู้รัก สามัคคีทั่วเขตคาม ซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดตำช้าเลวทราม ทำเพื่อชาวสยามไม่ใช่ทำเพื่อตนเอง คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่ง กับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่ง กับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ ชาติไทยจะได้รุ่งเรือง ดังพ่อตั้งใจ
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็แล้วกดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีกสองคลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ